ตอนที่สองนะครับ เขาบอกว่าเปิดโปรแกรมทดลองมาเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราจะ set up ให้ค่ามิวมันทำไมครับ เราจะ set up ให้ค่ามิวมันเท่ากันนะครับ นะครับ จดบันทึกค่ามิวลงในตารางที่สองนะครับ ต่อมานะครับ ปรับค่าแรงตึงเชือกนะครับ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะครับ ปรับยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ค่ามันมากไปน้อยเนาะ ก็คือให้เส้นที่หนึ่งมากสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมานะครับ มากน้อยไม่ต้องไม่ต้องเท่ากัน ผมไม่ได้กำหนดนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ที่คุณจะจะปรับค่าได้นะครับ จากนั้นนะครับทำการทดลองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือลองดีดใช่ไหม แล้วก็วัดค่าความเร็ว วัดค่าเวลานะครับ กรอกค่าลงไปแล้วก็คำนวณค่าความเร็วออกมา อ้าว ลองมาดูซิทำยังไงครับ นะครับ จากนั้นก็เขียนกราฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเขียนกราฟครับ เราทดลองก่อน เราทดลองก่อนกดกลับไปก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับเขาบอกให้ให้ทำอะไรครับ ให้ปรับให้ทุกเส้นเนี่ยมันเท่ากันก่อนนะครับแล้วนะครับวิธีการนะครับทำอย่างนี้ครับ ให้คุณกดตรงคำว่า standard string นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้คุณคลิกเลยนะครับนี่ ให้คุณคลิกนะครับ ตรงคำว่า standard string นะครับ พอคุณคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม equal mass string อ่า เห็นไหมครับ ทุกเส้นเป็นไงกันครับ ทุกเส้นเท่ากันหมดแล้วนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัมต่อเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ผมไปจดก่อนนะครับอ่า ตอนที่สอง เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ ลบนิดนึงนะครับ มันเกินมา เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสาม ก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนทำก็ลองดูดีๆนะครับ ว่าเลขมันแรนดอมหรือเปล่านะครับ มันไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ เอาล่ะ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปปรับความตึงในเส้นเชือกเนาะ เส้นหนึ่งถึงหกเลยใช่ไหมครับ ปรับตามที่คุณเห็นสมควรแหละนะครับ แต่หลักการก็คือเส้นหนึ่งต้องทำไมครับ เส้นหนึ่งต้องมากสุด แล้วก็ค่อยๆทำไมครับ ค่อยๆลดหลั่นลงไปเส้นหกน้อยสุดนะครับ อ่ะ เข้าไปปรับซิ โอเคนะครับ วิธีการนะครับก็คือไปคลิกตรงคอกีตาร์นะครับ ที่มันไปเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแหละ โอเค ทีนี้อ่ะมันมาจากตอนนี้คือมันเท่ากันใช่ไหมฮะ มันเท่ากันใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณคลิกไปที่ตัวเนี้ยครับ เขาเรียกอะไร ไอ้ ไอ้ตรงที่หมุนๆเนี่ยนะครับ นี่ ถ้าคุณคลิกไปที่หมุนๆตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวเลขเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับนะครับ หลักการคือปรับให้อันที่หนึ่งเนี่ยมากที่สุดนะครับ อันที่สอง สาม สี่ ห้า หก ให้มันลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า เราลองปรับดู มากสุดได้เท่าไหร่ อืม เอางี้วิธีการนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมปรับให้ทุกอันมันน้อยๆลงก่อน เอาเบอร์สี่กันดีกว่า โอเค อ่ะ ปรับเบอร์หนึ่ง ปรับดูให้มันเยอะหน่อย เรียกว่าแรนดอมมาเนาะ ค่อยๆปรับนะครับ วิธีการนะผมว่าคือพยายามปรับให้มันต่ำๆไว้ก่อน อ่ะผมปรับสัก อ่า โอเค นี่ ให้มันต่ำ อะไร หรือให้มันต่ำๆไว้ก่อนเลยนะฮะโอเค อ่ะ ผมจะปรับเบอร์หนึ่งให้มันเยอะไว้ก่อน เอาค่ะ นี่ พอเบอร์หนึ่ง เก้าสิบแล้วเนาะ นะครับ อ่ะ เบอร์สองก็ปรับนะครับ ให้มันน้อยกว่าเก้าสิบ เอาสักเท่านี้แล้วกัน มันจะได้ค่อยๆลดหลั่นลงมาได้นะครับ อ่ะ แล้วปรับเบอร์สามครับ อ่ะ ปรับเบอร์สี่ครับ ให้มันน้อยกว่าแปดสิบเนาะ อ่า นะครับ ปรับเบอร์ห้าครับ ปรับเบอร์หกครับโอเค ก็อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ ให้หนึ่งมากสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับ เอ่อ ผมแนะนำนะครับ ไอ้เบอร์สอง เบอร์สามเนี่ย อาจต้องปรับนิดนึงนะฮะ แต่ แต่ว่าถ้าเกิดปรับเบอร์สอง เบอร์สามปุ๊บ มันก็ต้องผ่านไปปรับ สี่ ห้า หก ด้วยเนาะ คือหมายถึงว่าพยายามที่จะให้ให้ค่าครับ มันห่างกันนิดนึง คือจริงๆ จริงๆ อย่างหนึ่งกับสองไม่ต้องปรับก็ได้นะฮะ ยังพอโอเคนะครับ แต่อย่างสองกับสามเนี่ยน่าจะปรับนิดนึง เพราะมันต่างกันนิดเดียวนะครับ พอมันต่างกันนิดเดียวเนี่ย ผลทดลองมันก็จะต่างกันนิดเดียวด้วยนะครับ อาจจะทำให้ อาจจะทำให้ดูยากหน่อยนะครับ อาจจะทำให้ตอนคำนวณเนี่ยค่ามันออกมันต่างกันไม่มาก เพราะฉะนั้นก็พยายามจะ ปรับให้มันลดหลั่นกันแล้วกันนะครับสมมติเอาตามนี้นะฮะนี่เห็นไหม ที หนึ่งนะครับเส้นหนึ่ง เก้าสิบ แปดสิบสาม แปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบห้าแล้วก็สี่สิบแปดคุณก็เอาทั้งหมดเนี่ยกลับไปแทนค่าสมมติคุณเลือกตรงนี้แล้วเนาะนะครับคุณก็เอาทั้งหมดเนี่ยกลับไปกรอกในตารางนะครับเอาผมกรอกค่าเดียวพอนะเอาเส้นแรกคือเก้าสิบนะครับ นะครับเส้นแรกก็คือเก้าสิบ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เห็นไหมช่องเหมือนเดิมไหมครับเวลาในการเคลื่อนที่ระยะทางในการเคลื่อนที่ ความเร็วใช่ไหมก็ v เท่ากับ ความเร็วใช่ไหมครับ v ก็เท่ากับ s ส่วน t เหมือนเดิมเมื่อ s คือช่องไหนครับ s ก็คือช่องนี้ t ก็คือ ช่องนี้แล้วส่วนช่องนี้ก็เอามา ยกกำลังสองเหมือนเดิม นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นลองทดลองดูสักอันหนึ่งก่อนนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ตอนนี้ผมกลับไปนะครับกด return กลับไป แล้วก็กดไปตรงที่ตรงส่วนที่ทดลองนะครับกดเบอร์หนึ่งครับปึ้งเหมือนเดิม ปึ๊บโอ้โห เอาใหม่แล้วกันเนาะเอาใหม่แล้วกันนะครับพยายามพยายามให้มันอยู่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อย่าให้เกินนี้นะครับ อ่าสมมติเป็นอย่างนี้อ้าวอ่านได้ยังไงดีครับถ้าอย่างนี้ เจ้าตัว เส้นลวดนะครับวิ่งมาได้เป็นระยะทางเท่าไหร่ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่าผมก็ประมาณว่าเป็นเท่าไหร่ครับสัก ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรละกัน นี่ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรละกันนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเท่ากับ แปดร้อยสาม นะครับ คูณสิบกำลัง ลบหกวินาที นะครับอันนี้เวลาใช่ไหมเวลาใช้ตรงนี้นะครับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสองจุดห้าคูณสิบกำลังลบสองเมตรเห็นไหมก็ทั้งหมดเข้าไปแทน นะครับ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสองจุดห้าคูณสิบกำลังลบสองส่วนอันนี้คือแปดร้อยสามคูณสิบกำลังลบหกโอเคที่ผมไม่ทำให้ผมผมไม่ทำให้ดูแล้วนะใช่ไหมครับคำนวณมาก็ได้เป็นช่องความเร็วเอาความเร็วมายกกำลังสองก็ได้เป็นช่องนี้นะครับจากนั้นคุณก็ทำทั้งหมดให้มันครบ หกช่อง นะครับครบหกช่อง นะครับเมื่อทำครบเสร็จแล้วนะครับเมื่อทำครบเสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะพลอตกราฟใช่ไหมครับพลอตกราฟระหว่างอะไรกับอะไรครับกลับไปดูในคู่มือครับ โอ้ ไม่ใช่อันนี้โทษทีนะครับ พลอตกราฟระหว่าง พลอตกราฟระหว่างค่ากำลังสองของความเร็วนะครับแต่คราวนี้กำลังสองความเร็วให้เป็นแกนอะไร ให้เป็นแกน x และแรงตึงเชือกให้เป็นแกนอะไร ให้เป็นแกน y เสร็จแล้วก็หาความชันแล้วก็แทนค่าลงในสมการที่เจ็ดนะครับเพื่อหาค่ามวลต่อหนึ่งหน่วยความยาว นะครับเพื่อหาค่ามวลต่อหนึ่งหน่วยความยาวนะครับเอาละมาครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าช่องนี้เป็นแกนอะไรคราวนี้ ช่องนี้เป็นแกน x แล้วนะ อ่า แล้วอะไรครับแรงตึงเชือก ช่องนี้เป็นแกนอะไรครับผม ช่องนี้เป็นแกน y นะครับเอาละจากนั้นเราก็คำนวณเอา นะครับคำนวณเอานะครับ เขียนกราฟแล้วก็คำนวณเอาท่านก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับเขาให้เราหาอะไรนะครับเขาให้หาค่ามวลต่อหน่วยความยาวซึ่งเราก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็นเท่านี้ ใช่ไหมแต่เราลองดูซิว่า พอเราทดลองแล้วเนี่ยพอเราหาแล้วได้เท่านี้จริงไหม นะครับโอเคเพราะในในส่วนของการคำนวณตัวนี้นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คูณสิบกำลังลบสามนะครับ นี่อันนี้คือคำตอบที่เราที่เราตั้งไว้นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คูณสิบกำลังลบสาม นะครับโอเคนะครับ หาค่ามวล ต่อหน่วย ความยาว นะครับ จากสมการที่เจ็ดสมการที่เจ็ดบอกว่าอะไรครับบอกว่า slope มีค่าเท่ากับมิว นะครับ หาค่า slope นะครับจาก y เท่ากับ mx บวกสี่นี่ ไม่เขียนไม่เขียนต่อแล้วนะก็ทำเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนข้างบนนี่เลย นะครับก็เขียนกราฟหา slope ให้ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคำตอบที่ว่าเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วนะฮะ ได้ตัวคำตอบก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาค่าครับอย่างที่บอกครับค่าอาจจะน้อยมากนะครับหรือค่าอาจจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีอ่ะอีกอันนึงนะครับเวลาเราพลอตกราฟนะเวลาเราพลอตกราฟนะครับสมมุติ สมมุติว่าคุณพลอตกราฟนะครับใช้โปรแกรมพลอตนะโปรแกรมที่ผมให้ไว้แหละนะครับในลิงก์ที่ให้ไว้นะครับพอพลอตเสร็จปุ๊บแล้วหน้าตาประมาณนี้นะฮะสมมุติเฉยๆนะครับ y เท่ากับ หนึ่งจุด สองห้า e นะครับ ลบสาม x บวก สองจุดหนึ่ง โอ้ตายเลย อาจารย์ครับ ไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย อ่า คือถ้าเกิดคุณพลอตคุณพลอตแบบนี้นะครับ คุณพลอตแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่าไอ้เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะ เวอร์ชันสี่เนี่ย มัน มันไม่ใส่วงเล็บให้คุณนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะสื่อว่าอย่างนี้ครับ มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วไอ้ ไอ้คำว่า e ลบสามเนี่ย จริงๆแล้วมันคือตัวนี้ครับ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดคือเครื่องคิดเลขอ่ะ มันเขียนสิบยกกำลังให้เราไม่ได้ มันเลยใช้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเคยกดเครื่องเลขเลขเยอะๆอ่ะ มันก็จะขึ้นตัวนี้แหละ ใช่ไหม ไอ้ตัว e ที่ว่ามันไม่ได้ผิดนะ แต่จริงๆแล้วความหมายของมันคืออะไรครับ ความหมายมันคือ หนึ่งจุดสองห้า e ลบสามนี่ก็คือคูณสิบกำลังลบสามนั่นเองนะครับ อันสัญลักษณ์คือตัวนี้นะ นะครับ สัญลักษณ์คือตัวนี้นะ ไอ้ e ลบสามเนี่ยก็คือคูณด้วยสิบกำลังลบสามนะครับ คือเราจะเจอแบบนี้แหละครับ กรณีที่เลขมันเยอะมากๆหรือน้อยมากๆนะครับ ก็จะติดเป็นตัว e นะครับ เพราะว่าเครื่องคิดเลขอะมันเขียนสิบกำลังให้เราไม่ได้นะครับ มันจะเขียนแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันสี่เนี่ย มันก็จะไม่วงเล็บด้วยนะฮะ มันก็เลยงงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใครใช้เวอร์ชันห้านะครับ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย มันจะวงเล็บให้แบบนี้นะครับ แต่วงเล็บก็ยังงงอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันมันเขียนเป็นตัว e เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ความหมายคืออย่างนี้ครับ ตัว e นี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ การสรุปของตอนที่สองก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมต้องการจะถามว่านะครับ ให้คุณตอบผมให้ได้นะครับว่า ความเร็วของคลื่นในเส้นเชือกนะครับ มีความสัมพันธ์นะครับ อย่างไรนะครับ กับความเร็วคลื่นในเส้นเชือกนะครับ มีความสัมพันธ์อย่างไรกับความตึงเชือกครับนั่นก็มุกเดิมนะครับ เหมือนเดิม ความเร็วนี่คือตัว v ใช่ไหมครับ ความตึงเชือกคือตัว t ผมก็ต้องการแค่จะรู้ว่าถ้า v เพิ่ม แล้ว t เป็นไงครับ t เพิ่มเปล่า หรือ t ลด หรือ t คงที่ ซึ่งตรงนี้คุณจะตอบได้ก็ต่อเมื่อคุณทดลองแล้ว แล้วคุณก็พลอตกราฟแล้ว ใช่ไหมครับ คุณก็จะตอบตรงนี้ได้ และแน่นอนถ้าเกิด v เพิ่ม t เพิ่ม ก็แปลว่า v กับ t มันแปรผันตรง ถ้า v เพิ่ม t ลดก็คือแปรผกผัน ถ้า v เพิ่ม หรือ v ลดแล้ว t เฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แสดงว่า v กับ t มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ สรุปการทดลองนี้เท่านี้เอง นะนะครับสองตอนเพราะฉะนั้น สรุปนะครับคุณเขียนกราฟส่งผมกี่รูปครับสองรูปแต่การทดลองนี้ต้องระวังให้ดีนะครับว่าสองรูปนี้ แกนไม่เหมือนกัน นะครับคนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องเลยนะครับรูปที่หนึ่งนะครับ v กำลังสองเป็นแกน y แต่รูปที่สองนะครับ v กำลังสองเป็นแกน x คนละรูปกันนะครับแต่สรุปก็คือเขียนสองรูปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวลองทำมานะครับแล้วก็ส่งตาม ช่องทางที่เราตกลงกันไว้นะครับสำหรับการทดลองที่เก้านะครับก็มีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ